สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่ชอบทานต้นอ่อนทานตะวันเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ เป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาเราซื้อมานี่แหละค่ะ บางส่วนที่ใช้ไม่ได้นะคะ เขาจะซ่อนอยู่ข้างในล้างยากจริงๆเลยค่ะ หลังจากซื้อมานะคะ เทออกจากถุงได้เลยค่ะ ถ้าเราจะเลือกใบที่เสียออกยากแน่นอนค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ให้เรานำลงไปแช่ในน้ำนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำนะคะ ในส่วนที่เสียเขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ รอบแรกนี้แช่น้ำเปล่าก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เทน้ำออกค่ะ แล้วเติมน้ำลงไปใหม่นะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามภาพนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากแช่น้ำที่ใส่เกลือ 5 นาทีนะคะ ทำการหยิบต้นอ่อนของเราออกได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นให้ทำการล้างน้ำเปล่าอีก2ครั้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ล้างน้ำเปล่าแบบนี้อีก2น้ำค่ะ หลังจากล้างผ่านไป2น้ำแล้วนะคะ รอบสุดท้ายให้เปิดน้ำไหลผ่านแบบนี้อีก1ครั้งนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำพร้อมเสิร์ฟค่ะ รับรองทานแบบนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกค่ะ